สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพาทุกคนมากินอะไรสเน็ก
นาซา
นาซาอะไรอีกแล้ว <laughs> อันนี้ค่ะแอปเปิลอีกแล้วพี่น้องแอปเปิลกับมะม่วงเนาะมะม่วงเหลืองเหลืองเลยพี่น้องจ๋ามาเด้อมาเด้อไผอันยังไม่ทันกินข้าวมาเด้อจ้าเด้อมากินกับเออบ่แมนกินบักบักม่วงมันบ่
บอกเมง
บักม่วงอันแม่หนิงก็สิกินขนมจีน ข้าวเช้าจ้ะบ่ายเหรอยังไม่ทันได้กินเลยอันนี้ขนมเส้นสเน็กก็หิวของเปรี้ยวก็เลยให้กินของเปรี้ยวไป คอยก็สิกินขนมเส้นพี่น้องมาเด้อ โอ้ยหิวข้าว ข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวบ่ายเวลาเดียวกัน ขนมเส้นเหลือ เหลือจากมื้อนั่นละ บ่หมดจักเทื่อจ้ะ กินผู้เดียวอุ่นละอุ่นอีก
ขนมจีน
อืมขนมจีนหรือว่า บางบ้านก็เรียกขนมเส้นหรือว่าข้าวปุ้นเนาะ นี่จ้ะ น้ำยาปลาซาบะใส่ปลาป๋อง
ไม่มีอะไรหรอกชื่อปลาซาบะ
นั่งดีๆสนิทกับตกอี ผักกะอันคือเก่าเลยจ้ะผักกะหล่ำผักกาดดวง ผักกาดดวงผักกะหล่ำ ผักแตง กินไหมขนมจีน แซ่บไหมอร่อยไหมเอาขึ้นไปจิ้มพริกเกลือเธอก็มีพริกเกลือผงเธอคือเอามา อืม มาเด้อจ้ะเด้อ มากินด้วยกันนะคะ แซ่บ เบอร์ยังไม่ได้ชิมเลย อัน ทำน้ำจิ้มปลาร้าให้ ทำน้ำจิ้มปลาร้าให้จิ้มย้อม อืม อร่อย วันนี้เป็นพจมานผักเปีย <laughs>
เปรี้ยว มะนาวกินของเปรี้ยวเลย
เอาหิวไม่ใช่เหรอหิวก็ต้องกินเนี่ยอยากให้ทำคลิปอยากให้ทำคลิป
กินขนมจีนนี่ อร่อยป่ะอ่ะ
อืม ไปเอาถ้วยมาตัก อืม กับผักกาดดองในเข้ากันนะ นก
เอออร่อยเนาะ อันไหนวะ เดียวอันนี้ใช่ นี่ได้
มะม่วงเปรี้ยวไง
เออ
มะม่วงแอ ลูกแดงๆน่ะ แก้มแดง
เปรี้ยว
ก็เปรี้ยวสิเนาะแอปเปิลเขียวก็เปรี้ยว แอปเปิลเขียวบางลูกก็นี่ก็เปรี้ยวบางลูกก็เปรี้ยว แบบนี้เขาไม่เปรี้ยวนะ เปิดแล้วเหรอ
สีซีดๆอ่ะแม่ สีแก้มๆอ่ะมันจะหวานหวานหรือว่ามันจะเปรี้ยว
อืม
แล้วสีแบบพวกเนี้ยไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร มันก็เปรี้ยวพอๆกัน
อืม
ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลย
โอ้ยหิวแห้ง หิวมาก เธอเป็นไรสเนี่ย
เผ็ด
เพชรอะไร ไม่เห็นกินสักที
กิน
อืม
อ่ะ
โอ้ยอร่อย แซ่บนัวมากเลยค่ะทุกคน อืม กินอันนี้ต่อพี่น้อง บักม่วง เห็นสีแบบเนี้ยเปรี้ยวนะทุกคนอย่าว่าไม่เปรี้ยวนะ ชเนกบอกว่าเปรี้ยวใช่ไหม โอ้ยดูอัน น้ำพริกปลาร้าจ้ะ ใส่หอมด้วย
อ่ะมา
แซ่บนัวมากเลยค่ะทุกคน กินกับหอมไปด้วยเนี่ยเด้อเอาหอม ตอนก็มีเด้ หอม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  หอมตก กระเด็นใส่ผ้าพร้อม ปลาแดกก่อย หอมติดทนนานเลย คนหิวคนหิวแต่ว่ากินได้ไม่เยอะ โอ้ยแซ่บ โอเคค่ะทุกคน Ning ก็ขอจบคลิปลงแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกค
บายบา
น บ๊ายบาย
ย
เอาลิงน้อยมากินต่อละ